วิธีซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ผ่านลิงก์หน้าร้าน ก่อนอื่นเมื่อคุณลูกค้าได้ลิงก์แล้วนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ลิงก์จะพาคุณลูกค้าไปที่หน้าร้านญดาพารวย 99 เลื่อนลงมาจะเห็นช่อง 6 ช่องนะคะ คุณลูกค้าสามารถค้นหาตัวเลขตามที่ต้องการได้เลย ตั้งแต่ 1 ถึง 6 ตัวเลยค่ะ จากนั้นกดค้นหาลอตเตอรี่ จะมีให้เลือกทั้งชุด 1 ใบ 2 ใบ 3 ใบ 4 ใบ 5 ใบนะคะ เลื่อนลงมาคุณลูกค้าจะพบกับชุดตัวเลขมากมายให้เลือกได้เลยค่ะ ในแต่ละงวดนะคะจะมีลอตเตอรี่เข้ามาไม่น้อยกว่า 500,000 ใบ เมื่อเจอชุดตัวเลขที่ต้องการแล้ว ก็คลิกปุ่มเพิ่มลงตะกร้าได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเพิ่มลงตะกร้าแล้วนะคะ ทางด้านขวามือเราจะเห็นปุ่มตะกร้าเล็กๆ พร้อมกับจำนวนลอตเตอรี่ที่เรากดไปนะคะ ถ้าเรากดดูปุ๊บจะเป็นสรุปให้เราดูค่ะ ว่ามีเลขไหนที่เราเลือกบ้าง แล้วก็สรุปราคา ถ้าพอแล้วก็ดำเนินการต่อได้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะให้คุณลูกค้าเข้าสู่ระบบค่ะ หากเป็นการซื้อครั้งแรกให้คลิกที่สมัครสมาชิกค่ะ จากนั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์ของคุณลูกค้า 10 หลักลงไปนะคะ และก็กดปุ่มต่อไปค่ะ มาถึงหน้านี้ก็กรอกรายละเอียดชื่อนามสกุล เบอร์โทร วันเดือนปีเกิด และตั้งค่ารหัสผ่านเลยนะคะ โดยรหัสผ่านจะต้องมีทั้งตัวเลข และตัวอักษรรวมกันไม่น้อยกว่า 6 ตัวค่ะ ตั้งไปปุ๊บช่องแรกและช่องที่ 2 ก็พิมพ์ให้เหมือนช่องแรกเลยนะคะ จากนั้นกดปุ่มสมัครสมาชิกค่ะ ให้คุณลูกค้าปัดขึ้นไปจนสุดเลยนะคะ แล้วก็ติ๊กตรงที่ปุ่มยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข และกดดำเนินการต่อค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องของเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อแน่ใจแล้วให้กดที่ปุ่มสีฟ้าขอรหัส OTP เพื่อยืนยันตัวตนค่ะ จากนั้นระบบจะส่งรหัส OTP 4 ตัวเข้าไปใน SMS บนมือถือของคุณลูกค้า ให้คุณลูกค้านำตัวเลข 4 ตัวนั้นมากรอกลงในระบบนะคะ กรอกเสร็จแล้วกดปุ่มยืนยันตัวตนค่ะ มาถึงหน้านี้ให้คุณลูกค้าผูกบัญชีรับเงินเมื่อถูกรางวัลนะคะ กดเลือกธนาคาร ใส่ชื่อบัญชี และใส่เลขบัญชีธนาคารให้ถูกต้องนะคะ จากนั้นกดยืนยันการสั่งซื้อและชำระเงิน และหน้านี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการสั่งซื้อนะคะ กดยืนยันการสั่งซื้อ เลื่อนลงมาด้านล่างคุณลูกค้าจะเห็นบัญชีธนาคารของผู้ขายนะคะ ให้ทำการโอนเท่ากับจำนวนเงินที่ได้ทำรายการสั่งซื้อค่ะ หลังจากนั้นกดอัปโหลดสลิปจ้า เลือกไปที่คลังรูปภาพและเลือกรูปสลิปโอนเงินที่คุณลูกค้าได้ทำการโอนนะคะ กดใช้ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการสั่งซื้อค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลื่อนลงมาดูรายละเอียดและติดต่อผู้ขายได้นะคะ หน้านี้คุณลูกค้ากดปิดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ไปกดที่ประวัติการซื้อ ในหน้านี้ก็จะมีรายละเอียดที่คุณลูกค้าเพิ่งทำรายการไปนะคะ สถานะรอตรวจสอบการชำระเงิน ในระหว่างนี้ก็รอให้คุณแม่ค้าได้ตรวจสอบสลิปและอนุมัติคำสั่งซื้อให้ค่ะ เมื่อผู้ขายอนุมัติแล้วนะคะ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็นการสั่งซื้อเสร็จสมบูรณ์ และคุณลูกค้าก็จะได้รับข้อความทางโทรศัพท์ค่ะ เมื่อได้รับข้อความแล้ว คลิกที่ลิงก์นั้นได้เลยค่ะ เลือกเปิด URL ต้องการเชื่อมต่อเครือข่าย ระบบจะมาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ แล้วก็กดปิดหน้าโฆษณาได้เลยค่ะ ในส่วนนี้ระบบจะให้กรอกเลขเบอร์โทร 4 ตัวสุดท้ายของคุณลูกค้าเองนะคะ ใส่เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยันได้เลยค่ะ และคุณลูกค้าจะเห็นรายละเอียดในการสั่งซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อและเบอร์โทรของคุณลูกค้าเอง ข้อมูลการติดต่อของผู้ขายจำนวนลอตเตอรี่ และหลักฐานการชำระเงินก็คือหน้าสลิปที่คุณลูกค้าโอนเข้าไปนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้เลื่อนขึ้นไปจนสุดก็จะเจอหน้าของลอตเตอรี่ที่คุณลูกค้าเลือกซื้อด้วยค่ะ และหน้านี้ยังสามารถใช้เป็นหลักฐานในการรับเงินรางวัลด้วยนะคะ เมื่อคุณลูกค้าถูกรางวัล ทางระบบก็จะแจ้งข้อความทาง SMS ให้กับลูกค้าภายใน 2 ชั่วโมงหลังจากออกรางวัลค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะในยุค IT และก็ในช่วงโควิดด้วยนะคะ ลดการสัมผัสด้วยการซื้อลอตเตอรี่ผ่านช่องทางออนไลน์กับญดาพารวยค่ะ ญดาพารวยขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนร้านค้าลอตเตอรี่ออนไลน์ด้วยนะคะ รางวัลใหญ่ในงวดนี้เป็นของคุณค่ะ